ใครมันจะแบกเลนส์สี่ตัวออกจากบ้านเพื่อไปถ่ายcosplay ถ้าไม่ใช่ผม และผมอยู่ในงาน maruya ครับ ตอนนี้ในงานคนเยอะมากเลย น่าจะถ่ายกันไม่ไหว โชคดีที่มีโซนบันไดตรงนี้อยู่ครับ มีหน้าต่างบานใหญ่ๆ ให้แสงดีมากๆ ผมก็เลยคิดว่าจะเริ่มถ่ายตรงนี้แล้วกันครับ วันนี้ผมอยู่กับเซตเลนส์ Canon อาร์ เอฟ ทั้ง สี่ ตัว สี่ ระยะครับ ตัวไหนให้ภาพยังไงไปดูกันเลยครับ เริ่มจากเลนส์ อาร์ เอฟ ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง L ยู เอส เอ็ม ถามใครใครก็ต้องบอกว่าเริ่มจากระยะ ห้าสิบ ก่อน เพราะระยะนี้ถ่ายง่ายครับ มิติคล้ายๆกับตาที่เราเห็น ผมยืนห่างจากแบบ สองเก้า นิดๆ ภาพที่ได้เป็นภาพครึ่งตัวละลายสวยๆ แบบนี้เลยครับ ต่อมาเป็นเลนส์ อาร์ เอฟ แปดสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสอง L ยู เอส เอ็ม นี่เป็นระยะโปรดของผมเลยครับ ถ่ายละลายได้ดีมาก มุมรับภาพแคบทำให้ถ่ายไม่ติดโดนคนข้างๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องถอยไกลหน่อย ดูตอนนี้ผมถอยมา หกเจ็ดเก้า แล้ว แต่เรายอมได้ครับเพื่อภาพสวยๆแบบนี้ แล้วถ้าใครอยากได้ภาพละลายมากกว่านี้นะครับ ต้องตัวนี้เลยครับ เลนส์ อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด แอล ไอ เอส ยู เอส เอ็ม ชื่อเลนส์นี่ยาวพอๆกับระยะยืนที่ผมยืนตอนนี้เลยครับ แทบจะต้องตะโกนคุยกับแบบอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ครับ ยิ่งระยะ tele เนี่ยยิ่งละลาย แบบเด่น background เบอร์ๆแบบนี้ต้องระยะ หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรเลยครับ ละลายหลังกันมาเยอะแล้วครับ เรามาดูเลนส์แบบถ่ายเท่ๆกันบ้าง กับเลนส์ อาร์ เอฟ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดสี่ แอล วี ซี เอ็ม บอกเลยว่าถ่ายง่ายอยู่ใกล้ก็ถ่ายได้เลยครับ แถมยังมีลูกเล่นกับมิติเลนส์โดยที่ให้แบบยื่นมือเข้ามาหากล้องแบบนี้ได้ด้วย ใครอยากได้มุมเท่ๆแบบนี้ตามไปที่เลนส์ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรได้เลยครับ สุดท้ายขอขอบคุณคอสเพลเยอร์ทุกคนในคลิปนี้ด้วยนะครับ คลอสกันดีมากๆเลย ฝากเพื่อนๆไปติดตามผลงานของพวกเขาด้วยนะครับ และใครที่สนใจเลนส์ Canon อาร์ เอฟ ทั้ง สี่ ตัวที่ผมใช้งานอยู่นะครับ สอบถามไปได้ที่ร้านกล้องสีชมพู Zoom Camera ได้เลยครับ